แล้วออกหนาออกหนางานตลอดเลย
ท่านปลัดเทศบาลตำบลกระสังท่าน
ออกหนางานตลอดเลย
กิมโมเหลิมประพัฒน์ ในฐานะประธานกรรมการสถานศึกษา
ไม่เมื่อวานก๋วยจั๊บสองร้อยชุด
ท่านปลัดวรเศรษฐ์
ก๋วยจั๊บสองร้อยชุด
ธีรชัยนันท์ ในฐานะหัวหน้ากลุ่มไฮเปอร์
อ๋อ
ท่านผู้อำนวยการกองทุกทุกกอง
เขาอยู่หน้างานตลอด
ท่านปลัดเทศบาลตำบลหนองเต็ง และท่านญาติมิตรพี่น้อง
ผมตีเขาร้องเพลงเพราะนะ
ทุกทุกท่านที่เคารพ ก็รวมทั้งอสมผู้ใหญ่บ้านทุกทุกท่านนะครับ
ตอนนี้ร้องไม่ได้แล้ว ร้องตอนนี้เป็นสายันแล้ว
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับที่ พ่อแม่พี่น้องทุกคนเพื่อนพวกเราทุกคนได้มาร่วมงาน แสดงมุทิตาจิตที่ผมครบวาระ ในการดำรงตำแหน่ง สี่ปี พบวันนี้พอดีไม่รู้เป็นอะไรเนาะ เขาไม่อยากให้พูดหรอมั้ง คือ ผมจะเล่านะครับเสียงก็กระท่อนกระแท่นหน่อยก็คงไม่ว่ากัน ผมเป็นลูก อบตองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นโดยแท้ คุกคีอยู่กับวงการนี้มา ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปี ไม่เคยทิ้ง ติดใจรักรักท้องถิ่น ผลงานต่างๆที่ทำมาที่ผมภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตที่ได้อาสารับใช้ พ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลตำบลกระสัง ผลงานที่พอใจที่สุด อันดับแรก ก็คือได้สร้างผลงาน โดยการไปเจรจาซื้อที่ดินแปลงนี้ ที่ท่านนั่งอยู่นะครับ ซึ่งในการไปซื้อ ในครั้งนั้น เราไม่คิดว่าเจ้าของที่ดินเขาจะเรียกเงินมัดจำจากเราหนึ่งล้านบาท ตอนผมเป็นประธานสภาครับผมก็ไปกับท่านนิติธรรมนะครับหรือคุณสุทัศน์ไปสองคน หลังจากเจรจาราคาเรียบร้อยแล้ว เขาบอกขอเงินมัดจำหนึ่งล้านบาท โดยที่ผมยังไม่ได้บอกกับสมาชิกสภานะครับนั้น
ใจมดใจเลิกกิน
ก็ท่าน นิติธรรมก็มองหน้ากันเลิกลักเลิกลัก เอ๊ะเงินล้านจะเอาจากตรงไหนมาเนาะ ที่สุดตัดสินใจ ควักกระเป๋าตัวเอง โทรศัพท์ไปหาท่านอภิศักดิ์เป็นนายกผมเป็นประธานสภา เอ้ยบอกเพื่อนคนละห้าแสนออกเงินมัดจำให้ คุณแม่ประยงก่อน แล้วก็ตั้งงบประมาณซื้อจ่ายทีหลัง ซึ่งวันนั้นถ้าเราไม่ตกลงซื้อ ที่ดินแปลงนี้ในราคาหกล้านสี่เราก็ซื้อไม่ได้
เขาซื้อบินทูมาให้ กินคนเดียวเลยสามชั่วโมง
ก้าวออกจาก บ้านเขาปั๊บเนี่ย
ขวดเดียวหมด
มันจะกลายเป็นแปดล้านทันที ทำไมผมถึงอยากซื้อ เพราะอยู่ที่สำนักเก่านะครับท่านบรรชัยท่านก็เคยอยู่ สำนักงานก็เล็กๆสั่งงานสั่งการก็เสียงดัง
เป็นปีๆแล้วไม่ได้กินไวน์นะ ว่าจากว่าจากว่าจากไม่ได้กินสักทีของตัวเองนะ
ทุกๆคนก็เห็นได้กันหมดอยู่กันอย่างยากลำบาก บ้านพักในอำเภอก็ดี บ้านพัก
ตั้งแต่หน้าหนาวหมดหน้าหนาวแล้วกูจะกินลงอ่ะ
ที่ดินก็ดี บ้านพักนักการประโลงอำเภอก็ดีมีหลายๆบ้านที่อยู่ตรงนั้นตอนหลังมีการสร้าง สำนักงานสำนักงานสาธารณสุขขึ้นมาอีก แล้วสำนักงานเราเล็กๆตรงนั้นเราจะไปอยู่ยังไง มีคนหลายคนพูดว่าทำไมผมจึงไม่ไปเอาที่ว่าการอำเภอหลังเก่าซึ่งปัจจุบันเป็นเทศบาลตำบลอุดมธรรม ผมบอกผมไม่เอาผมจะสร้างเมืองใหม่ ใครจะด่าจะว่าก็ช่าง ผมก็บอกไอ้เฮียเก้าท่านอภิศักดิ์อังคสิทธิ์ควักคนละห้าแสนบาทมัดจำก่อนเลย จนได้มาเป็นที่ดินของเทศบาลในวันนี้ที่ให้ลูกหลานเราได้ใช้สัญจรไปมา พอหลังจากที่หมดวาระจากผมจากท่านอภิศักดิ์ก็ได้ท่านนายกกิมฮอ ขึ้นมาบริหาร ท่านนายกกิมฮอก็ มีวิสัยทัศน์ เมื่อเรามีที่แล้วเราจะปล่อยว่างไว้ทำไม ท่านกิมฮอก็เป็นนักกู้เงิน ก็ไปกู้เงินกับอสท ไม่ได้ไปกู้จากกรุงไทยออมสินซึ่งเขาเสนอดอกเบี้ยถูกๆไม่เอา ไปเอาเงินจากกองทุนส่งเสริมกิจการของเทศบาล กู้มาสร้างมาสร้างไปผ่อนไปผ่อนมาจนปีเจ็ดสิบนี้สำนักงานนี้เราก็ได้ฟรีแล้ว ดีใจไหมครับ ดีใจปรบมือหน่อยครับ นี่สิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดอันดับที่หนึ่ง อันดับต่อมา ที่ผมภูมิใจ คือผม ไปเป็นพนักงานคณะกรรมการเทศบาลจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่กฎหมายเริ่ม เริ่มมี ผมเป็นตั้งแต่กทจตั้งแต่เป็นประธานสภา แล้วมาเป็นนายกเทศมนตรีก็ได้เป็นอีก เป็นมาจนถึงวันนี้วันสุดท้าย ประชุมครั้งที่แล้วก็ผ่านมาแล้ว แล้วก็เป็นคนหนึ่งในสองของกทจจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นจน ครบวาระอย่างท่านปลัดทองใบซึ่งท่านเกษียณไปก่อนก็อยู่จนอยู่ด้วยกันมาจนท่านเกษียณ แล้วอยู่มาจนผมหมดวาระ ก็หมดไปด้วยกับตำแหน่งนี้ซึ่งเป็นตำแหน่งซึ่ง ได้มาไม่ง่ายนักนะครับแต่ก็
ไม่ต้องปรุงแล้วมันหมดเวลาของเราจะไป
ด้วยความรักในท้องถิ่น พวก นายกทั้งหลายประธานทั้งหลายเขาเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของเราเขาก็ลงมติให้เราได้เป็นกทจ อันนี้คือผลงานที่ภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจที่สาม
นี่มันแน่นอนเลยเนาะ
ก็คือว่า
ไปบ้านใครแล้ว
ผมเป็นหนึ่งคนในจำนวนหลายๆเทศบาลที่จังหวัดบุรีรัมย์
คุณสมชายอย่างเดียว
ได้ไปเป็นท่านสมาธิการสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย และก็ได้รู้จักพรรคพวกเยอะแยะครับ อันนี้ซึ่งก็ไม่ง่ายนักซึ่งไปประชุมกับท่านกันกิมฮอ ตอนที่ท่านเป็นนายกที่ขอนแก่น เขาส่งประกวดหลายจังหวัดแต่ว่าบุรีรัมย์ไม่ได้ส่ง เราเป็นจังหวัดใหญ่แต่ทำไมถึงไม่ส่งท่านนายกสันนิบาตแห่งจังหวัดบุรีรัมย์ท่านนายกเฉลิมพลบ้านกรวดบอก เฮียนั่นแหละไปลงไปได้ไม่ได้ก็ช่างมัน
สมัยก็ตกไฟครั้งแรกอะไรบุรี
ก็สู้ลงไป ก็ปรากฏว่า เขามาขอผมว่าเขาจะขอเป็นผมบอกเอาเลยไม่เป็นไร
ขนมอะไรวะ ขนมไหนที่มาตั้งต้นมาตั้งต้นแจ๋
ผมก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่า เราก็ไม่อยากไปนั่นอยู่แล้ว ที่สุดอีกหลายหลายคนเอาสามตำแหน่งนะภาคอีสาน
ที่
จังหวัดละสามคน
เขาก็มามีหลายมีบุรีก็อะไรนะ
พอดีโชคดีเขาบอกให้จับสลากเอา
ขนมขนมไหลมีขนมอะไรอีก
ผมจับคนที่สองปรากฏว่าได้ไอ้คนที่อยากจะได้ก็ไม่ได้ผมไม่อยากได้ก็เลยได้ก็เลยเข้าไปอยู่ใน เป็นกรรมาธิการในสันนิบาต เทศบาลแห่งประเทศไทย อันนี้คือ
แต่แต่แต่บุรีนี่มาก่อนแหละ
ข้อภาคภูมิใจ อันที่สาม
แต่บุรีมาก่อนแหละ
อันที่สี่ที่ภาคภูมิใจที่สุดคือวันนี้ น้องจุ๋มของเรานันทพัฒน์ สิริคำนะครับซึ่งเป็น นักทรัพยากรของเทศบาลตำบลกระสังของเรา ได้รับการคัดเลือกให้เป็น ข้าราชการดีเด่นของจังหวัดบุรีรัมย์ในจำนวน หกสิบสาม เทศบาลนะครับในทุกอบตครับน้องจุ๋มวันนี้ไปรับเกียรติบัตรมาแล้ว อันนี้ผมบอกว่า เทศบาลกระสังของเรานั้น เป็นเทศบาลที่อยู่แถวหน้า เด็ดหนึ่งในสิบแน่นอนในเทศบาลจังหวัดบุรีรัมย์ แต่ถ้าเราไม่ส่งเข้าไปประกวด ผมก็เสียดายโอกาสนะครับเพราะว่าน้องจุ๋มก็ เป็นคนทำงาน แล้วก็ไม่เสียดายว่าจะสอบตกสอบได้ผมก็ส่งไปก่อนไม่เป็นไร ก็ปรากฏว่าสิ่งที่เราหวังก็ได้ได้ผลเกินเกินที่เราคิดตอนแรกเราคิดว่าส่งไปได้ก็ได้ไม่เป็นไรแต่น้องจุ๋มก็
ลูกสี
ประสบความสำเร็จผ่านมา
หายใจชื่น
ครับวันนี้ก็ไปรับเกียรติบัตร
หน้าห้อง
จากกระทรวงมหาดจาก รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยจากผู้ว่าการจังหวัดวันนี้ก็รับมาเรียบร้อยแล้วปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องจุ๋มนันทพัฒน์สิริลำด้วยครับ ต่อมาครับสิ่งที่ภาคภูมิใจอันดับที่สี่ก็ ทำงาน ร่วมกับคนหมู่มาก ถ้าเรา ไม่ได้รับความร่วมมือจาก หน่วยราชการด้วยกัน เทศบาลกระสังก็เดินหน้าไม่ได้ ทุกๆหน่วยงานที่เราไปขอความร่วมมือ ได้ทุกงาน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ารักที่สุดในวงราชการของกระสังของเราซึ่ง มีอะไรเราบอกกล่าวถึงกันเราได้รับความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน อนุบาลกระสังไม่ว่าจะเป็น โรงเรียนกระสังวิทยาคมไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลกระสัง และหน่วยงานรัฐอื่นๆซึ่ง เทศบาลกระสังได้ขอความร่วมมือก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีตลอดมาอันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากครับ สิ่งภาคภูมิใจต่อมาคือ ผมภูมิใจใน อันดับที่สี่ก็คือ พวกข้าราชการน้องๆทุกคนที่อยู่ในสำนักงาน ช่วยกันทำงาน มีอะไรก็ช่วยกันแก้ไข ฉะนั้นสี่ปีที่อยู่มานี่ผมมั่นใจว่า พวกเราทำงานกันเต็มที่ แม้จะมีเสียงด่าด่าบ้างในที่เราทำงานแล้วก็ไม่เป็นไปตามแผนการที่เรา ตั้งเป้าหมายไว้อย่างกรณีท่อเหลี่ยม ซึ่ง มีการด่ามีการลงเฟซลงเฟซลงอะไรด่ากันใหญ่ไม่เป็นไร ผมถือว่าเป็นหน้าที่ ผมอยากจะทำให้ดีสุดแต่มันก็ทำไม่ได้ด้วยผู้รับเหมาเขาไม่ทำ เดี๋ยวนี้เราก็ ฟ้อง บริษัทรับเหมาบริษัทชุมราชนะครับซึ่งมาจากอำเภอชยาเขาอินพิดิ้งมาได้ ฟ้องเรียกเงิน ประมาณล้านหกแสนบาท แล้วก็เราริบเงินประกันซองเขาประมาณแสนหกหมื่นบาท ก็คงฟ้องเอาเงินเขา ค่าเรา ค่าทำงานไม่เสร็จสิ้นไม่เรียบร้อย ค่า นั้นประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนกว่า อันนี้ก็ยังอยู่ยังอยู่ที่ศาลปกครองอยู่ยังไม่จบ ครับนี่คือสิ่งที่ ผมภูมิใจในตัวน้องๆข้าราชการทุกคนที่ได้ให้การช่วยเหลือ และ ภูมิใจ ที่สุดครั้งที่ครั้ง ระดับที่หกก็คือพนักงานภาคสนามของผม นะครับ ซึ่งทุกคนได้ออกทำงาน ผมเห็นใจนะครับบางบางบางแห่งนี่เขาบอกว่า มีนั้นเสียไฟฟ้าดับน้ำประปาไม่ไหล หญ้าขึ้นรกต้นไม้ล้มอะไรต่างๆอันนี้ก็ บางทีไปตัดไม่ทันคนงานเราก็มีจำกัดจำเคลียร์ ก็ทำไม่สำเร็จ แต่ก็ได้ทำถึงช้าแต่เราก็ทำไม่เคยทิ้ง จวบกับพอดีว่า พนักงานของเรามีน้อยผมก็คุยกับท่านปลัด บัญชาซึ่งมาใหม่ก็ได้ช่วยดูแลตัวนี้หลังจากผม ครบเวลาไปแล้วก็ให้ช่วยดูแลหาคนงานเพิ่มให้ด้วย เพราะงานเรามันเยอะเหลือเกิน นะครับ อันนี้ก็ต้องขอบพระคุณเจ้าหน้าที่เทศบาลทุกคนภาคสนามนะครับไม่ว่าจะเก็บขยะก็ดีนะครับอย่างเก็บขยะนี่ วันหนึ่งไม่เก็บสองวันไม่เก็บนี่พอเล็กผมก็หูบวมแล้ว <laughs> มันก็ธรรมดานะครับบางทีรถเสียบ้าง อะไรๆต่างๆและอย่างอุปสรรคต้องแก้ทุกวัน นะครับ สิ่งสุดท้าย นะครับที่ผม จะต้องขอขอบพระคุณ พวกเราอีกครั้งหนึ่งซึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับ พวกเราชาวเทศบาลได้จัดกิจกรรมไปจิตอาสา ซึ่งไปหารือกับท่านเจ้าอาวาสท่านพระมหาสุเทพว่า พวกเราผมจะครบเกษียณ ครบวาระแล้วก็จะไปพัฒนาทำความสะอาดวัด ท่านปลัดก็เลยตั้งโครงการจิตอาสาขึ้นใช้เวลาสองวันถามว่าเรียบร้อยดีไหม ก็เรียบร้อยในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ดีที่สุดแต่ก่อนนี้ท่านมหาสุเทพบอกว่า เคยขับรถออกกับคนเดินกำลังออกกำลังได้ขับรถผ่านได้เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยผมก็ไปเดินดู วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าก็ไปทำกัน แล้วผมขับรถผ่านได้แล้วตอนนี้แต่ถามว่ามันจะเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมยังครับก็ฝากประบัญชาไปอีกวันหลังช่วยไปทำเพิ่มไปอีกนะครับครับ ในที่สุดนะครับผมก็ ขอขอบพระคุณ ทุกทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วม มุทิตาจิตแสดงความยินดีกับผมที่ได้ครบเกษียณ วาระของนายกเทศมนตรีนะครับแล้วก็ขอบคุณ ชาวไฮเปอร์ทุกท่านนะครับขอบคุณญาติพี่น้องของผมลูกหลานผมมากันเยอะแยะ นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ของผมขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ผมภาคสนามทุกท่านนะครับผู้อำนวยการกองทุกกองจงมีแต่ความสุข จงมีแต่ความ แข็งแรงนะครับแล้วก็อยู่ช่วยปลัดบัญชาทำงานต่อไปนะครับให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นไม่มีอะไรเลยครับผมต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
ครับ พี่น้องที่เคารพครับ ความมหัศจรรย์บางทีมันก็